การขับเคลื่อนหมู่บ้านโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน บ้านหนองบัว หมู่ที่สอง ตำบลป่าก่อดำ อำเภอแม่ลาว จังหวัดเชียงราย
บ้านหนองบัว หมู่ที่สอง ตำบลปากก่อดำ ได้รับงบประมาณสนับสนุน ภายใต้ความรับผิดชอบโครงการของกรมการพัฒนาชุมชน เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ จำนวนเงินงบประมาณ สองแสนแปดหมื่น บาท หมู่บ้านดำเนินโครงการมาจนถึงปัจจุบันเป็นระยะเวลา ยี่สิบสี่ ปี ปัจจุบันนางสาวสมหมายมณียศ ผู้ใหญ่บ้าน ดำรงตำแหน่งประธานโครงการ
การดำเนินงานโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน บ้านหนองบัว ดำเนินงานโดยยึดหลักการมีส่วนร่วมของประชาชน บริหารเงินทุนโครงการผ่านคณะกรรมการ และมีเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนกำกับติดตามอย่างใกล้ชิด ปัจจุบัน ครัวเรือนสมาชิกไม่มีผู้ที่เปราะบางยากไร้ และรายได้ไม่ผ่านเกณฑ์ความจำเป็นพื้นฐาน สมาชิกปัจจุบัน หนึ่งร้อยสิบห้า ครัวเรือน มีครัวเรือนยืมเงิน แปดสิบแปด ครัวเรือน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีสมาชิกประสงค์ยืมเงินโครงการไปใช้ในการประกอบอาชีพ จำนวน สิบเอ็ด ครัวเรือน เป็นเงินทั้งสิ้นจำนวน สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาท โดยใช้สำหรับประกอบอาชีพดังนี้ ทำการเกษตร เช่น ทำนาน ทำสวน และค้าขาย
ผลสำเร็จของการดำเนินโครงการ โครงการแก้ไขปัญหาความยากจน เป็นเงินทุนให้ครัวเรือนเป้าหมาย ยืมไปลงทุนประกอบอาชีพ และขยายกิจการได้แล้วทั้งสิ้น แปดสิบแปด ครัวเรือน แก้ไขปัญหาให้ครัวเรือนได้ร้อยละร้อย และยกระดับคุณภาพชีวิตให้ประชาชนในหมู่บ้านมีความสุข มีอาชีพ และรายได้ ชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืน